ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องปองปายสุภสุคนครับมื้อนี้อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าครับ แดดตอนเช้ากำลังพออุ่นๆครับลมพัดเย็นสบาย ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องเรามาเบิ่งเคาน์เตอร์ครับผม เคาน์เตอร์จิบกาแฟ เถียงนาน้อยศาลาริมน้ำครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ เพื่อว่าผู้ใดอยากได้ แนวทางการเฮ็ดเคาน์เตอร์ ไปเฮ็ดอยู่ไร่อยู่นาเจ้าของก็แบ่งปันกันไปครับ นี่แหละครับ เคาน์เตอร์ใส่กบยางโก้ ไม่เหลือเศษจากการเฮ็ดเถียงนากะ เอามาเฮ็ดได้ครับ เทิงกะกะว่าสิเอาดอกไม้มาวาง ครับดอกไม้กำลังเดินทางมา เบิ่งอีกมุมหนึ่งครับอันนี้ก็มีไม้เก่าผสมไม้ใหม่ปะปายกันไปครับ เฮ็ดไว้นี่เป็นมุมด้านล่างครับ ด้านล่างก็อย่าลืมเฮ็ดคานรับน้ำหนักนำจักตัวสองตัวครับ ใครอยากเฮ็ดแบบคือเถียงนาน้อยก็ เฮ็ด ตามใจเลยครับบ่มีหวงบ่มีห้าม เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ นี่เป็นมุม ถ้ามองจากด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับมีคานรับน้ำหนักอยู่สองตัว ครับ นี่ครับจากด้านใต้นี่ ที่รับน้ำหนักไปสองตัวครับ แบ่งปันกันครับเพื่อว่าผู้ใด อยากได้เป็นแนวทางเพื่อว่าเพิ่นคิดบ่ออกหรือกำลังหาวิธีหารูปแบบอยู่ก็ ลองไปเสนอให้กับช่างเฮ็ดเบิ่งก็ได้ครับบ่หวงบ่ห้ามกัน ให้ครับเฮ็ดแล้วก็เก้าอี้มาก็สิได้เบิ่งบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาเราประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวถ่ายเบิ่งบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่นา เถียงนาน้อยศาลาริมน้ำให้เบิ่งก็สิประมาณนี้ครับ จะปลูกต้นไม้ปลูกต้นบักพร้าวใส่น้ำ โอเคครับสำหรับคลิปน้อยๆนี่ก็ฝากพี่ฝากน้องเราไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ